สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้ชั่นหนุ่มๆ THEBOYZ เธอ comeback อย่างต่อเนื่องจากครั้งเดียวก็เพิ่ง comeback กับธีม summer สดใสมีความแบบว่า lifeguard ต่างๆมีความโรงแรมแล้วก็ซื้อบั้มมา2บั้มด้วยคือ2เวอร์ชันที่เลือก2เวอร์ชันนี้คือว่าภาพโปรโมทข้างในของ2บั้มนี้คือสวยงามมากแต่ก็คือจะบอกว่าไม่มีโอกาสได้ unboxing เลยแต่เราได้เปิดดูเรียบร้อยแล้วบอกว่าข้างในดีงามมากเธอถ้าใครชอบหนุ่มๆ THEBOYZ ก็อย่าลืมอุดหนุนอัลบั้มน้องๆด้วยเลยว่าภาพข้างในสวยงามดีงามมากๆเลยและการ comeback ครั้งนี้ก็เป็นการสลัดภาพจากครั้งแรกที่เป็น summer นี่แหละรอบนี้มาเป็นคล้ายๆ feel แบบว่าบอดี้การ์ดไหมหรือว่าเป็นคล้ายตำรวจก็ไม่แน่ใจเพราะดูจาก teaser มันมีความเป็นเหมือนสายลับมากๆเห็นภาพครั้งนี้แอบคิดถึงเพลงครั้งแรกที่เป็นคอนเซ็ปต์ Stealer ที่เป็น feel มันจอมโจรขโมยหัวใจครั้งนี้จะเป็นแบบสายลงสายลับเลยอย่างเงี้ยก็จะบอกโอ๊ยตื่นตาตื่นใจแน่ๆเลยและ teaser ก็มีความรู้สึกว่าห่มลงความอยากรู้มากเพราะฉะนั้นก็ MV ออกมาแล้วเราไปดู MV น้องๆ THEBOYZ กันดีกว่าเธอไปดูดีกว่าค่ะ มาจ้ะโอ้โห เป็นตำรวจใช่ปะอ๋อไม่ใช่ตำรวจ เป็นเหมือนเกมเออฉันพูดผิด feel เหมือนตอนแบบ Squid Game อะเธอที่มีโอ แชร์เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย slow ดี โอ้ คิวหล่อมาก โอ้ my god มันมีความแบบ โอ้ตายตาย เตือนใจดีมากโอ้ยิ้มอีกมาก โอ้ เธอ ท่าเต้นเท่มาก โอ้ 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 my god คือท่าลงเมื่อกี้คือดีงามมาก โอ้ย ยองฮุนใครมามัดหนูไว้อย่างนี้ลูก โอ้ คือมันเป็นความเป็นเกมอ่ะมีอันเนี้ยเหมือนประมาณแบบว่า มันจะระเบิดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่เหมือนเกมมากๆเลยอ่ะ โอ้ Oh my god Oh my god มันแฝงไปด้วยความชิปนะลูกเอาดีๆ เมื่อกี้พี่ฮาคือถือมีดหรือกรรไกรก็ไม่รู้ คือเป็นเพลงที่บอกว่าอะไรปะ ตอนเนี้ยภาพแย่งซีนเพลงแล้วตอนเนี้ยคือฉันโฟกัสภาพมากเลยอะแล้วแต่ละคนก็คือแบบงานดีมากเป็นตำรวจสถานสายลับแล้วก็เป็นแบบเล่นเกมด้วยงงไปหมดแล้วตอนนี้ ได้จริงแบบ โอ้ยเธอถ้าเต้นมีความหนักแน่นมากจ้า โอ้ พี่รอนหล่อมาก พยายามใจคือดีมากขอกรี๊ดที่หนึ่ง โอ้ยน้องนิวร้องไห้ทำไมลูก โอ้ my god ฉันก็อยากแบบว่าโอ้ยตอนนี้กินน้ำลายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไง คือรู้สึกว่ามันมีความแบบเพลงเหมือนจะฟังยากนะแต่ฟังง่ายมาก และสนุกด้วย ท่อนแรปคือดีมากบอกเลยโอ้ยโอ้ยอ่ะ ทำไมเป็นแบบทะเลาะโอ้ย โอ้ my god โอ้ คือบาดแผลคือจริงจังมาก จบแล้วเหรอ เอาดีๆ โอ้ยใครทำยีนิกลูก อ่ะไม่อ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทุกคน มันเป็นอะไรที่อึ้งมาก โอ้ my god โอ้อยากดูอีกรอบนึงเลยอะขอดูอีกรอบนึงได้ไหมเธอไปดูอีกรอบนึงกับ The Boy เพลงนี้ดีกว่าเธอไปดูดีกว่าค่ะ คือมันสนุกมากอะ ตอนแรกอะเราเข้าใจว่าธีมอะเป็นเหมือนตำรวจอ๋อฉันก็เพิ่งคิดออกเมื่อกี้อ๋อมันเป็นเกมนี่นา แบบ คือมันรู้สึกมันอะ ขอเพิ่มเสียงเลย คือบอกว่าน้องๆทุกคนคืองานดีมากรอบนี้คืองานดีมากอีกแล้วรอบแล้วว่าดีแล้ว คือเสียงนิวอ่ะหวานแล้วคือเข้ามากอ่ะเข้ากับเพลงมากอ่ะ ยอนแจคือหล่อชอบรัก อีเด็กดี อุ้ย พี่เควินเมื่อกี้คือแบบมันเท่มากคือห้อยหัวจากข้างบนลงมา โอ้ ถ้าแบบแมนมาก อยากเห็น live stage เลยอ่ะต้องเท่มาก ยองฮุนคือแบบหนูลูกใครทำลูกเนี่ยแม่จะไปฆ่ามัน โอ้ย น้องนิวคือตาหวานมาก เมื่อกี้น้องพูดว่าเชอร์เบตหรอ หรือว่า คิวอิดหรอ Oh my god ซอนอูคือแบบ รู้สึกแบบหล่อขึ้นอะ โอ้ อีลิกอะเท่มากอะบอกเลย ชอบท่อนนี้ด้วยอะท่อนนี้มันมีความรู้สึกแบบ มันเป็นท่อนช้าแต่แบบมันดูเหมือนโหมโรงดีอะ โอ้ยมันจะหล่อมากอะ อยากจะกรีดร้องความหล่อนี้ โอ้โหท่าเท่มาก โอ้ย คือท่าเต้นเท่มาก โอ้ยดีมาก จียองดีมากเธอแล้วมีซีนที่จียองกับยอนแจอยู่ด้วยกันฉันกรีดอ่ะ กรีดอยากจะกรีดร้องโอ้ยพี่เควินหล่อ เนี่ยบาดแผลมันช้ำมากเธอโอ้ยน้องดิวร้องไห้อ่ะจะร้องไห้ตามแล้วอ่ะ โอ้ยชอบเพลงมัน คือราคาเต้นคือเท่มากอ่ะ โอ้ยสงสารฉากนี้มาก น้องคิวใครทำลูกใครทำลูกบอกมาใครทำลูก โอ้ยโอ้ยอย่าทะเลาะกันลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เกินใจหรอ เฮ้ย คือตอนจบคือมันเป็นระเบิดลงหรือว่ายังไงอยากรู้อะ แต่อีลิกคือผ่านบาดแผลคือแบบช้ำไม่ไหวแม่แบบ คือก็ยังนี้ก็ยังอ่านไม่ทัน โอ้ยมันดีมาก ทุกคนเพลงติดหูแล้วหนึ่งชั้นคือแบบ oh my god คือมันเป็นเพลงที่มันแต่ฟังง่าย แล้วไม่น่าเชื่อว่าตอนฉาก vocal อย่างตอนพี่นิวอย่างเงี้ยรู้สึกแบบมันเป็นที่เข้ากับเพลงอย่างแบบอย่างน่าประหลาดอยู่ดีก็เข้าแบบเข้ามากๆอะเธอ มันเหมือนเป็นการตัดอารมณ์ความมันหน่อยๆแต่มันเหมือนเป็นการแบบโหมโรงก่อนที่จะไปมันต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วท่อนฮุกมีความหนักแน่นท่าเต้นคือ คือแบบเธอฟังเพลงนี้แล้วฮึกเหิมฉันอยากจะวิ่งไปหน้าปากซอยแล้วไปกรีดร้องบอกว่าเอ้ยออกเลยอะไรอย่างเงี้ยสักทีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมีความแบบมันไปในตัวเพลงแบบไม่มีสาเหตุเธอมันรู้สึกแบบ สนุกมากกับเพลงนี้บอกเลยว่า <laughs> เพลงใหม่ของ THEBOYZ เพลงนี้คือแบบโอ้ยเธอไม่ผิดหวังเลยคืองานทุกคนงานดีมากจนเมื่อกี้ลืมโฟกัสเพลงมัวแต่ดูความแบบโอ้โหความงามพระเจ้าสรรสร้างคือหล่อมากเธอเมื่อกี้นั่งดูจนต้องดูสองรอบอะเพราะว่างั้นคือโฟกัสอะไรไม่รู้เลยตอนนี้ฉันแบบว่าเพลงก็โฟกัสหน้าตาน้องก็โฟกัสท่าเต้นก็โฟกัสคือแบบ ดีงามมากโดยครั้งนี้เราคิดว่าเวอร์ชัน stage ดีงาม perform the best แน่ๆเพลงนี้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นน้องๆ perform ในการเพลงแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแต่ยังคิดว่ามันแน่มันหยดติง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 แค่นี้ก็มันขนาดนี้รับรองว่า stage ไฟลุกแน่นอนเธอเพราะฉะนั้นก็ฝากเพลงใหม่ของน้อง THEBOYZ ด้วยขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราแล้วคลิปหน้าจะชั่นเพลงไหนหรือจะ reply เพลงไหนนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยเธอสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย